ปลูกผักปลูกผักปลูกผักเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองตาดีหูดีหัวดีค่ะตาดีหูดีหัวดีเพราะผักดีดียาดีมันดีไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บ ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บเพราะเราปลูกผักกินผักปลูกเอง ปลูกผักเถอะนะพ่อนะชาปลูกผักเถอะนะแม่นะเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองเรามาปลูกผักปลูกผักกินเอง ปลูกผักปลูกผักปลูกผักเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองตาดีหูดีหัวดีค่ะตาดีหูดีหัวดีเพราะผักดีดียาดีมันดี ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บ ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บเพราะเราปลูกผักกินผักปลูกเอง ปลูกผักเถอะนะพ่อนะชาปลูกผักเถอะนะแม่นะเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองเรามาปลูกผักปลูกผักกินเอง
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดเครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียงภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการกรมการพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนพึ่งตนเองได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพชพบประชาชนค่ะ ทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับดิฉันสาวิตรีอุดมพันธ์ พร้อมกับความเคลื่อนไหว ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ และก็สาระดีๆนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังรายการพชพบประชาชนในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังนะคะ สามารถติดตามข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ของกรมการพัฒนาชุมชนได้ทาง Facebook Fanpage ของหน่วยงานนะคะ แล้วก็ทางเว็บไซต์ของกรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านพัฒนาการจังหวัดเลยค่ะ ท่านคมสิทธิ์สุริยะวรรณนะคะ มาพูดถึงนะคะ ในเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านหัวหน้าคมสิทธิ์คะ
สวัสดีครับทุกท่านครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับคุณผู้ฟังนะคะ ในรายการพชพบประชาชนค่ะท่าน วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านพัฒนาการจังหวัดท่านคมสิทธิ์มากๆเลยนะคะ
ครับผม
ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะ ของจังหวัดเลยนะคะ ในเรื่องของการรณรงค์นะคะ ในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เรา ฟังในวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะหัวหน้าคะ อยากจะทราบนะคะ ว่าในพื้นที่ของจังหวัดเลยของเราเนี่ยนะคะ มีการรณรงค์นะคะ หรือว่าการขับเคลื่อนในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวในทุกครัวเรือนในจังหวัดเลยนี้ยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็ก่อนก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการขับเคลื่อนนะครับ ผมก็ขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่
ค่ะ
ประเทศเราได้ประสบ สถานการณ์การแพร่ระบาดแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่ที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ประสบปัญหาว่า เอ่อเมื่อเกิดการแพร่ระบาดขึ้นเนี่ยประชาชนเนี่ยตกงานกันทันทีนะครับ
อืมค่ะ
หลายภาคส่วนนะครับไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับหลายคนนะครับก็ประสบปัญหาการตกงานจากการแพร่ระบาดโควิดเกิดจากการเลิกจ้างงานอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองนะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยสามารถอยู่ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดสามารถยืนด้วยลำแข้งของตนเองได้นะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยมีการนำแนวคิดนะครับ ของ อ่า ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีมาสู่แผนปฏิบัติการ
ค่ะ
เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองนะครับแนวคิดนี้เป็นการแปลงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือนนะครับซึ่งการรณรงค์ของเราเนี่ยของกรมนะครับก็ได้มอบนโยบายให้ทุกจังหวัดนะครับมาขับเคลื่อนในโครงการนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ย เพื่อ เป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับของของโครงการนี้นะครับว่าเป้าหมายของเราอยาก
ค่ะ ค่ะ
จะลดรายจ่ายในครัวเรือนจากที่เราต้องซื้อผักนะครับ
อืม
ซื้อผักเมื่อเพื่อมาบริโภคในครัวเรือนเนี่ย อย่างน้อยวันละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับบางบางท่านเนี่ยอาจจะซื้อถึงห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีซื้อมามัดหนึ่งนะครับอาจจะใช้อยู่ อ่าสองสาม อ่าสองสามกิ่งสองสามก้านอะไรนะครับ
จริงอา ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรา ปลูกในครัวเรือนนะครับเราก็สามารถ หยิบหรือได้เด็ดมาใช้ตามความต้องการของเรานะครับส่วนที่เหลือก็ไม่ได้เสียไปนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องเราได้บริโภคผักที่ปลอดภัยนะครับเราปลูกเองกินเองเรารู้นะครับว่า สิ่งที่เรา ใส่ไปในแปลงผักเราเนี่ยมันไม่มีสารเคมีนะครับ เราก็จะได้บริโภคผักด้วยความสบายใจนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเมื่อในระดับครอบครัวเรามีการเหลือกินเหลือใช้นะครับแล้วก็มีการแบ่งปันกันในสังคมในชุมชนนะครับก็เกิดความมั่นคงทางอาหารในชุมชนนะครับชุมชนก็มีการเกื้อกูลกันนะครับซึ่งในระยะแรกในการขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับเราก็ ใช้ตามแนวทางที่กรมได้กำหนดมานะครับก็คือในเรื่องการทำเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านนะครับโดยสโลแกนที่เราใช้ก็คือ
ค่ะ
จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาเราก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยไปปลูกผัก ในบ้านพักของตัวเองนะครับอย่างน้อยคนละห้าชนิดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดเลยเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เราอยู่ประมาณแปดสิบสี่คนนะครับ
อืมค่ะ
ก็ทุกคนก็ได้ตอบสนองต่อนโยบายของกรมนะครับก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปลูกผักกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่เราจำเป็นต้องใช้ในครัวเรือนครับอย่างเช่นพวกกะเพราสะระแหน่ผักชีพริกมะเขืออะไรต่างๆนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับทุกคนก็ปลูกกันจนครบ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็ที่จะเป็นการรณรงค์กระตุ้นให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมก็คือผู้นำต้องทำให้เห็นก่อนนะครับผู้นำต้องทำก่อนก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอ
อืมค่ะ
นายกอบตนายกเทศมนตรีนะครับก็ได้มา มาร่วมรณรงค์ปลูกผักกับเรานะครับหลังบ้านท่านข้างบ้านท่านนะครับตรงไหนมีที่ว่างท่านก็ปลูกผักสวนครัวนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เราใช้ชุดปฏิบัติการตำบลนะครับผนึกกำลังทั้งระบบนะครับ
ค่ะ
เพื่อขับเคลื่อนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทุกครัวเรือนก็ต้องมีการปลูก ผักสวนครัวนะครับของเรามีเก้าสิบ แปดสิบเก้าตำบลเก้าร้อยหกสิบเจ็ดหมู่บ้าน
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าครัวเรือนนะครับเราก็
อืม
ปลูกไปประมาณเก้าสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ในระยะแรกเนี่ยก็เราก็มีการสร้างเครือข่ายมีการศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักนะครับในรูปแบบตลาดนัดสีเขียวนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เองเราแปดสิบเก้าตำบลเนี่ยเราก็ทำครบในจำนวน
ค่ะ
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งแปดสิบเก้า
ค่ะ
ตำบลนะครับ
คือยังไงคะหัวหน้า หมายถึงว่าเอามีเมล็ดพันธุ์เป็นศูนย์กลาง หรือเอามาแลกเปลี่ยนกันในแต่ละ อ่า อย่างเช่น อ่า อย่าง อย่างหัวหน้ามีเมล็ดพันธุ์ของพืชผักชนิดนี้ แล้วเอามาแลกเปลี่ยนกันแจกจ่ายไปอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อของคือเราทำทำหลายแบบนะครับ
ค่ะ
เอ่อคือเรามีโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ในแต่ละอำเภอเนี่ยจะมีผู้นำการเปลี่ยนแปลงอยู่ประจำทุกอำเภอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้นำการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะไปจัดตั้งศูนย์แบ่งปันนะครับในแต่ละ
อืม
อำเภอนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ศูนย์ตรงนี้ก็จะเป็นกลไกหนึ่งนะครับในการในการรณรงค์การปลูกพืชผักสวนครัวนะครับโดยนำเมล็ดพันธุ์ที่หนึ่งก็คือจากการบริจาคนะครับของของส่วนราชการสองก็คือจากการนำมาแลกเปลี่ยนของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใครมีเมล็ดพันธุ์อะไรดีๆก็เอามาไว้ที่ศูนย์แบ่งปันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะถ้าชาวบ้านคนไหนอยากจะปลูกผักนะครับก็มาขอได้ที่ศูนย์แบ่งปันนะครับแล้วอีกโครงการหนึ่งที่ที่ที่เราทำนะครับของจังหวัดเราทำเนี่ยก็คือเราทำโครงการหยิบแล้วหยอดนะครับ
ค่ะ อืมยังไงคะ
หยิบแล้วหยอดนี้ นี่ขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งนะครับหยิบหยิบแล้วหยอดนี่หมายความว่าหลังจากที่เราได้ท่านผู้นำในจังหวัดนะครับท่านผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอเลยแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ปลูกผักแล้วทีนี้ผักเยอะท่านก็บริโภคไม่ทันใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็นำผักเหล่านี้มาแบ่งปันในที่ศาลากลางจังหวัดนะครับก็มาให้ข้าราชการในหน่วยงานที่อยู่ในศาลากลางจังหวัดเนี่ยนำไปรับประทานฟรีนะครับฟรีแต่ถ้าหน่วยงานไหนท่านข้าราชการท่านใดท่านอยากจะมีส่วนร่วมในการขยายพันธุ์ขยายโครงการนี้ต่อไปท่านก็หยิบไปแล้วท่านก็เอาเงินนะครับหยอดได้ตามที่ท่านท่านจะศรัทธาครับบางคนก็สิบบาทยี่สิบบาทบางท่านก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเอานำเงินที่ที่ท่านหยอดลงไปเนี่ยนะครับไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ
ค่ะ
เพื่อส่งมอบให้กับครัวเรือนยากจนหรือว่าครัวเรือนที่ต้องการจะปลูกผักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหยิบแล้วหยอดเนี่ย วัตถุประสงค์หลักๆคือเป็นการสร้างกระแสนะครับ สร้างกระแสให้ทุกคนอยากจะมาปลูกผักสวนครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเห็นจะได้เห็นตัวอย่างจากท่านผู้ว่าเห็นท่านจากตัวอย่างจากท่านรองผู้ว่า ก็อีกส่วนนึงคือสร้าง วัฒนธรรมการแบ่งปันนะครับ
ค่ะ
ในสังคมนะครับ อันนี้ก็คือโครงการหยิบแล้วหยอดนะครับ
ค่ะน่ารักจังเลยค่ะหัวหน้าคือหมายความว่าผู้นำที่เป็นผู้นำอ่าระดับสูงเนาะอ่าปลูกพืชผักสวนครัวไว้ที่บริเวณที่อ่าเป็นพื้นที่ว่างหรือบริเวณจวนทางของท่านผู้ว่าหรือทางอ่าที่พักของทางท่านรองผู้ว่าการจังหวัดปลูกเสร็จนะคะเหลือกินท่านก็เอามาแบ่งปันโดยที่วางไว้ที่ตรงศาลากลางจังหวัดเนาะให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนราชการหรือประชาชนทั่วไปที่เดินมาหยิบ
ครับ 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 ครับ
หยิบไปหยิบพืชพันธุ์นั้นไปหยิบต้นกล้านั้นไปเพื่อเอาไปปลูกในพื้นที่ของตนหลังจากนั้นก็เอ๊ะเอ๊ะเราหยิบไปแล้วเหมือนเราซื้อต้นกล้านะคะด้วยแล้วแต่คนเนาะเราก็หยอด
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
หยอดเงินเพื่อที่จะเอาไปแบ่งปันเกื้อกูลสานต่อไปได้อีกนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ นอก ครับ ขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับนอกจากนี้นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ใน ในส่วนของแม่บ้านมหาดไทยเองนะครับ ซึ่งเป็น ภรรยาของท่าน ท่านผู้ว่า
ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็มีโครงการของ ของชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะครับ
อืมค่ะ
ครับ ท่าน ท่านก็ใช้สโลแกนว่า ที่ว่างสร้างความมั่นคงทางอาหาร ก็คือหมายว่าข้างบ้านพักท่านนะครับ
ค่ะ
ในบ้านพักท่านนายอำเภอ ท่านรองผู้ว่าเนี่ย ทางแม่บ้านมหาดไทย ท่านก็ใช้ที่ว่างตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ปลูกผักสวนครัวกันนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ประชาชนในจังหวัดได้เห็นนะครับ
อืม ค่ะ
นี่ก็แสดงเห็นว่าทุกภาคส่วนในจังหวัดนะครับ มาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ การปลูกผักพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ
ค่ะถือว่ามีการตอบรับนะคะจาก
ครับ
ทางผู้บริหารทาง ประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดเลยของเราด้วยนะคะเป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะคะคือเราก็สร้างกระแสด้วยกันเนี่ยแหละค่ะทำ
ครับ ครับ ครับ
พืชพันธุ์ที่เหลือใช้มา วางไว้แล้วหยิบแล้วหยอดเป็นโครงการที่รณรงค์สร้างกระแสในพื้นที่ของจังหวัดเลย บวกกับใช้ที่ว่างนะคะเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารอันนี้สามารถ
ครับ ครับ
ทำให้การดำรงชีวิตทำให้มีอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะหัวหน้าคะจากที่ได้ทางผู้ฟังนะคะแล้วก็แจ่มเองนะคะได้รับฟังตรงนี้นะคะเรามองว่าพื้นที่ของจังหวัดเลยเนี่ยก็ได้ขับเคลื่อนในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเนี่ยผลสำเร็จที่เรามองลงไปที่เราได้ร่วมกันบูรณาการในพื้นที่ของภาพรวมของจังหวัดเลยเนี่ยพนักมองว่าความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ความสำเร็จแรกที่ที่มองนะครับก็คือเรื่อง เรื่องวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเรื่องความมั่นคงทางอาหารใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเราเราตั้งโครงการกำหนดเป้าหมายของโครงการไว้เนี่ยก็คือเรื่องความมั่นคงทางอาหารเนี่ย อันนี้คือเราประสบความสำเร็จเลยว่าทุกครัวเรือนนะครับ เรามีผักสวนครัวไว้สำหรับการบริโภคนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป้าหมายตรงนี้ถือว่าเราบรรลุผลสำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลสำเร็จที่สองเมื่อเรามี ครัวเรือนเรามีความมั่นคงทางอาหารมี พืชผักสวนครัวไว้บริโภคแล้ว รายจ่ายของครัวเรือนลดลงนะครับ
อืมค่ะ
นะครับลดลง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ การแบ่งปันนะครับการแบ่งปันในชุมชนในสังคมเนี่ยอันนี้คือเราเป็นการสร้างวัฒนธรรมวัฒนธรรมซึ่งจริงวัฒนธรรมการแบ่งปันในสังคมไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามก็
ค่ะ
มีอยู่แล้วล่ะฮะแต่ว่าเรา รื้อฟื้น แล้วก็ทำให้เห็นว่าการแบ่งปันในสังคมไทยเนี่ยเราเป็นสิ่งที่งดงามในสังคมไทยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วยังจับค่ะแล้วยังสามารถถ่ายทอดไปยังอ่ารุ่นเยาวชนหรือปลูกฝังไปให้เด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานของคนในพื้นที่ได้ด้วยเนาะ
และขอ ครับ ครับ ใช่ครับเราขยายผลไปสู่เยาวชนเอ่อ
ค่ะ
ขยายผลไปในโรงเรียนนะครับ รวมถึงวัดก็เข้ามามีส่วนร่วมในการ
อืมค่ะ
ปลูกผักสวนครัวกับเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอนำเรียนอีกนิดนึงนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ใน สถานการณ์ที่ว่าเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในปัจจุบันนะครับ เราก็ขยายผลโครงการปลูกพืชผักสวนครัวเรานี่แหละฮะ
ค่ะ
เราก็ ขยายไปสู่การปลูกพืชสมุนไพรนะครับ ต้านต้านภัยโควิดนะครับโดยเราชื่อชื่อใช้ชื่อโครงการว่า
อืม ค่ะ
โครงการสิบพันต้นสมุนไพรไทยต้านภัยโควิดนะครับ
ค่ะ
คำว่าสิบพันต้นก็คือหมายความว่า หนึ่งหมื่น ต้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง หนึ่งหมื่น ต้นเนี่ยเราปลูกอะไรเราปลูก กระชายนะครับซึ่งเป็นพืชในการป้องกันการ ติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับแล้วก็ปลูก ฟ้าทะลายโจรนะครับซึ่งเป็นพืชในการรักษาโควิดนะครับ
ค่ะ
โครงการดังกล่าวเนี่ยเราเป็นการขยายผลจากโครงการปลูกพืชผักสวนครัว
อืมค่ะ
โดยปลูกพืชสมุนไพรให้ได้หนึ่งหมื่นต้นนะครับแต่จริงๆเราปลูกเกินหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นนะฮะเราหมื่นกว่าๆนู่นแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับแล้วก็เทิดพระเกียรติ
ค่ะ
พระพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
เนื่องในวาระวันเฉลิม เฉลิมพระชนมพรรษาของท่านที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็พันธุ์ สมุนไพรที่เราเพาะขึ้นมานะครับเราก็ได้ไปนำไว้ในที่ศูนย์แบ่งปันแต่ในแต่ละอำเภอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ที่ได้นำเรียนไปว่าเราใช้กลไกศูนย์แบ่งปันเนี่ยเป็นการกระจายนะครับพันธุ์พืชพันธุ์สมุนไพรให้กับประชาชนนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหแบบ ทางคุณผู้ฟังนะคะก็ได้ฟังนะคะว่าในกิจกรรมการรณรงค์นะคะในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการรณรงค์สร้างกระแสหยิบแล้วหยอดนะคะในส่วนของเมล็ดพันธุ์ ของพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็การสร้างที่ว่างนะคะสร้างความมั่นคงทางอาหารรวมถึงการรณรงค์ในเรื่องของทำพืชพันธุ์นะคะ สิบพัน ต้นนะคะสมุนไพรต้านภัยโควิดนี้ก็คือเป็นการต่อยอดนะคะในเรื่องของการที่จะรณรงค์ให้คนในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะคะรวมถึง พื้นที่ใกล้เคียงนะคะมาเห็นความสำคัญในเรื่องของ สิ่งที่ง่ายๆนะคะในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะปลอดภัยทั้ง ตัวเราเองนะคะปลอดภัยทั้งคนรอบข้างด้วยแล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารได้อย่างแท้จริงนะคะสุดท้ายค่ะท่านคะอยากจะให้ท่านนะคะเชิญชวนนะคะ ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็มีอะไรที่อยากจะฝากทางคุณผู้ฟังในรายการพชพบประชาชนบ้างคะ
ครับก็ เท่าที่ในการ ขับเคลื่อนนโยบายการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ก็ผลที่ออกมาเนี่ยอย่างผลที่ได้ตอบรับจากประชาชนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างอย่างแท้จริงนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนไปเรื่องการประหยัดงบประมาณเรื่องได้บริโภคอาหารปลอดภัยก็อยากจะเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ประชาชนที่ยังยังไม่ได้เริ่มนะครับ ปลูกผักสวนครัวนะครับก็มาปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายเพื่อได้รับบริโภค ผักที่ปลอดภัยกันนะครับซึ่งการปลูกพืชผักสวนครัวไม่ยากเลยนะครับ
อืมค่ะ
ไม่ไม่ยากใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ แล้วก็ต้นทุนไม่เยอะนะครับขอเพียงมีใจรักนะครับในการปลูกผักนะครับ แล้วก็อีกส่วนอีกประการหนึ่งก็คืออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาเป็นหลักในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับก็อยู่ด้วยการอยู่ด้วยความพอประมาณนะครับความมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองนะครับเราก็จะสามารถสร้างสังคมชุมชนเรานะครับเป็นสังคมที่มีความสุขมีความมั่นคงได้นะครับ
ค่ะท่านอยากจะฝากสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าฝากในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ของอ่าจังหวัดเลยเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดการ เดินทางการ ไปต่างจังหวัดต่างๆจังหวัดท่องเที่ยวอาจจะยากหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คลี่คลายขึ้นนะครับคลี่คลายลงก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในระดับประเทศของเรานะครับก็เมืองโบราณอำเภอเชียงคานนะครับหรือว่าถ้าท่านชอบ ผจญภัย ในลักษณะปีนเขานะครับเราก็มีภูในส่วนที่เป็นโซนภูเขาให้ท่านได้ผจญภัยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภูกระดึงซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของวัยหนุ่มสาวนะครับ ภูเรือนะครับแล้วก็นาแห้วนะครับนาแห้วนี่ก็เป็นสถานที่ที่จังหวัด พยายาม ส่งเสริมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของจังหวัดเนื่องเนื่องจากว่า นาแห้วเนี่ยเป็นเมืองที่เงียบสงบนะครับเป็นภูเขาสูงแล้วก็บรรยากาศคล้ายๆภูฏานนะครับซึ่งหลายท่านเรียกว่านาแห้วเนี่ยเป็นภูฏานเมืองไทยนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านได้มาเที่ยวจังหวัดเลยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งหน้าหนาวนี่บรรยากาศดีมากเลยครับ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านพนักงานจังหวัดเลยนะคะท่านคมสิทธิ์สุริยวรรณมากๆเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะให้กับทางคุณผู้ฟังในรายการพชพบประชาชนในวันนี้ค่ะท่านวันนี้นะคะโอ้โหวันนี้เราได้ความรู้นะคะแล้วก็ได้ทราบนะคะว่าในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะคะในเรื่องของการรณรงค์การปลูกพืชผักสวนครัวเนี้ยเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นทางทางท่านผู้นำก็ต้องทำก่อนนะคะเพื่อขยายผลไปสู่ครัวเรือนไปสู่ประชาชนในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะทำโครงการหยิบแล้วหยอดนะคะแล้วก็สร้างพื้นที่ว่างนะคะให้มีพืชพันธุ์ผักสวนครัวนะคะสร้างความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ทำในเรื่องของการรณรงค์การปลูกพืชสมุนไพรซึ่งพืชสมุนไพรนี้มีสรรพคุณมากๆเลยนะคะสมุนไพรไทยเนี่ยนานับประการเลยในเรื่องของสรรพคุณการ
ครับ ครับผม
ทางยาอะไรต่างๆท่านก็ได้รณรงค์ในพื้นที่สิบ สิบพันใช่ไหมคะท่านสิบพันต้น
สิบพันต้นสมุนไพรไทยต้านภัยโควิด
ค่ะ ค่ะโอ้โหนี่แหละค่ะคือโครงการดีๆบอกต่อเรื่องราวดีๆไปยังท่านผู้ฟังทุกท่านในวันนี้นะคะวันนี้นะคะในตัวของสาวิตรีเองนะคะแล้วก็ท่านผู้การจังหวัดคมสิทธิ์นะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังนะคะในรายการพชพบประชาชนเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพชพบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
หากินเป็น เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า เกิดความสมบูรณ์พูนสุขสันต์เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเรา แรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้คิดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกินกันอิ่มต้องกู้วันหูตันบ่รอ บะเขือบะแตงบะฟักปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพอชอ ดอกสลิดกำลังออกจอเพื่อนบ้านมาขอมากพอแบ่งปัน ปลูกแล้วได้แลกแจกขอบ่ได้รีรอห่อตัวยทันควัน ใส่ถุงดินเพาะกล้านั้นดูแลร่วมกันใหญ่วันใหญ่คืน ปลูกผักไว้กินเมินเมินหมู่เฮาขอเชิญมาร่วมสานฝัน พัฒนาคือสร้างสรรค์ปลูกรักสัมพันธ์ฮักกันยินดี ปลูกแล้วได้แลกแจกขอบ่ได้รีรอห่อตัวยทันควัน ใส่ถุงดินเพาะกล้านั้นดูแลร่วมกันใหญ่วันใหญ่คืน ปลูกผักไว้กินเมินเมินหมู่เฮาขอเชิญมาร่วมสานฝัน พัฒนาคือสร้างสรรค์ปลูกรักสัมพันธ์ฮักกันยินดี